แต่ไปกองจริงๆถึงสนิทกันอย่างงี้ก็ไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่นะเพราะต่างคนต่างหลับ
ไม่มันจะมีวันที่บางคนอ่ะมี energy เยอะแล้วมันก็จะดึงมวลพลังงานของกองให้มันดีขึ้น
ใช่
บางวันก็จะเป็นนีโอบางวันจะเป็นข้าวตังบางวันก็จะเป็นผม บางวันก็จะเป็นฟอร์สไม่ก็บุ๊ก
แต่
ส่วนไอ้มาร์คภาคินเนี่ยยังไงให้เล่า
ไอ้มาร์คพาคินเนี่ยดึงขึ้นอย่างเดียวเลย ไอ้นี่ไม่ดึงลงเลยไอ้นี่มันเหมือน
เขาเป็นคน energy เยอะ
ใช
มัน่เหมือนอยู่มันคนที่เยอะนะมันเหมือนอยู่บ้านไม่มีใครเอาเทปไปปิดปากมันอะ
ใช่ครับ ไม่ใช่
แล้วเหมือนออกบ้านปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยมีคนเปิดเทปมาร์คพาคิน
เขาเป็นคน energy เยอะจริง
มันพูด
ได้พูดแล้ว
ไม่หยุดเลย
แต่ผมชอบนะเวลามาร์คภาคินอยู่กับคุณอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีมวลพลังงานที่มันแบบเป็นกู๊ดไวท์ที่แบบใครก็ตามที่อยู่ตรงนั้นมันจะแบบมีความสุขอ่ะ
ๆอยู่กับคนอ่ะใช่ เหมือนรับส่งกันอ่ะรับส่งมุกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่แม้แต่ตอนเล่นซีรีส์ก็รับส่งมุกกันอยู่จนแบบโดนคัด
ใช่
<laughs> ตอนแรกก็บอกฮาเกิน
อ่า
ไปหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้สิต้อง
ไม่ได้
ร้องไห้ต้องเดือดนั่งหัวเราะกันนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ตีจะลอง
อุ๊ยมันมีซีนหน้าเมามากเลยตะกี้ผมนั่งดู trailer ใช่ไหมมันจะมีซีนหนึ่งที่เราเล่นกันที่ร้านพี่โย ฮะ ได้เดี๋ยวภาพขึ้นให้หน่อยได้ไหมฮะไอ้มันจะมีซีนหนึ่งที่เราเล่นกันที่ร้านพี่โย
ดูอีกรอบดูอีกรอบ ภาพขึ้นให้หน่อยครับภาพขึ้น
เดี๋ยวผมรอมาเดี๋ยวผมเล่า
แล้วปีนี้ขออะไร
กูขอแค่กูจบเกรดดีๆ แล้วก็มีเพื่อนดีๆ แบบพวกมึงไปตลอดอ่ะ กูก็ดีใจแล้วไป
ยังไงเดี๋ยว
เนี่ยไอซีนนั้นน่ะซีนที่เขาตามโดนต่อยอ่ะ
นี่พอฤทธิ์ยาหรือเปล่าเนี่ยฮะ ถึงได้อ้อนมากเป็นพิเศษขนาดนี้เนี่ย
รออีกนิดเดียว พี่ฟอนนี่ บทนี้แม่งมันเท่มากเลยนะ
อุ้ยบทนี้เข้ากับพี่ฟอร์ดมากอุ้ยเรียกพี่
เท่เท่
มึงรู้ได้ไง
ฟอร์ดวะ
พี่ฟอส
ใครบอกมึง มันไม่สำคัญหรอกว่ากูรู้ได้ไงอ่ะอย่ามาคุยมิว
ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ครับ อันนี้
นี่
อันนี้มันเป็นซีนที่แบบจริงๆตัวบทที่เราน่าอ่านกันมันเป็นซีนระเบิดอารมณ์ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากของ
โอ้โหคือซีนนี้นะ
ใช่ครับ
ยิ่งใหญ่มากแต่
ตัวมิวของตัวข้าวตังของตัวเล
ครับ
และสิ่งนี้คือ
ซึ่ง
long take ด้วย
ใช่เป็น long take ด้วยกล้องมีการแบบไม่ได้วางกล้องแล้วถ่าย cut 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 กล้องถือกล้องยาวเป็น long take
ใช่
ก็คือทุกคนนักแสดงทุกคนต้องรู้ว่าจังหวะไหนที่กล้องมัน pan มาหาตัวเองแล้วเราต้องทำให้เต็มที่ต้องเล่นให้เต็มที่ใน
ครับ
part ของตัวเอง
ครับผม
ผมก็เล่นเต็มซีนเลยด้วยความที่ผมไม่ได้สังเกตอยู่แล้วว่ากล้องมันมาไม่มาผมก็เล่นเต็มทั้งซีน
โอ้โห
ผมเล่นเต็มทั้งซีนเลย
คุณดูดีเลยทีเนี้ยคุณดูดีมากอ่ะต่อ
ไม่ ผมเล่นเต็มทั้งซีนและข้างซ้ายของผมอาจจะเป็นนีโอกับมาร์คภาคินข้างหน้าผมจะเป็นข้าวตังที่เพราะว่าเราจะอยู่ตรงนี้ด้วยกันอ่ะ
ครับ
ครับ
เขาก็ต่อบทต่อ dialogue กันไปต่อซีนกันไปต่อซีนกันไปต่อซีนกันไปพอกล้องไม่รับนีโอกับมาร์คมันยืนขำกันสองคนเอาก้มหัวลง
เราอยากจะตอบแทนท็อปอะ
แล้วก็แบบ ยืนโจ๊กโจ๊กอยู่
แล้วพอกล้อง cut มาปุ๊บ
ก็พอกล้องคัดมาปุ๊บใช่ไหมครับผม โกรธเลย
ไม่โกรธเล่นเป็นนักแสดงคุณภาพที่รู้ว่าพอกล้องจับมาตัวเองต้องเล่นมุมมองแค่ไหนประมาณไหน
เออ
ไม่ใช่อ่ะผมก็
เหมือนไปเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ขำอย่างงี้ป่ะ
คือผมอะแอบขำนิดนึงแล้วเพราะว่ามันมีบางอย่างที่เกิดขึ้นในซีน
อ่า
ซึ่งไม่ได้ขำคุณที่คุณร้องไห้คือ
เออ
ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์บางอย่างคือพี่ลูกจันทร์มันเสียงเหิน มันเฮ้ย ไอพี่ฟอสก็เหินมันเหินกันหมด
อ่า
แล้วเนี้ยผมก็เลยแอบขำคนเดียวผมก็เลยแบบไม่ไหวแล้วผมก็เลยแบบผมก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนอะไรสั่นๆข้างๆผมอะไรเงี้ย
อ่า
ไอ้มาร์คตัดอยู่ข้างๆ
เอามา
ไอ้มาร์คภาคิน <laughs> ยืนกำหมัดอยู่เงี้ยเขาก็เลยงงเอ้ยไอ้มาร์คมันโกรธใครปะวะ
เออ
มันกั้นขำจนขาดจนแบบมันต้องกั้นเหมือนมันต้องกั้นช่วงบนให้นิ่งที่สุดไงพอกล้องมารับอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าเราถ่ายใช่
อืม
แต่บางทีมันลงขาไงแล้วผมก็เลยแล้วผมก็เลยสัมผัสได้เอ้ย
ขาสั่น
ขามันสั่นแล้วตลกที่มันมีคนตลกด้วยอะไรเงี้ย
แล้วพอผมหันไปหาพวกคุณสองคนอ่ะพอผมเจอข้างหน้ามาเจอข้าวตังเจอบุ๊กเจอทุกคนผมหันผมรู้สึกผมรับอารมณ์มาเต็มมากผมกำลัง อย่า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 ตาม feel ของตัวละครผมหันมาหานีโอมาก
ขำอยู่ <laughs> เดียวมาขำอยู่
แล้วผมก็ต้องกั้นพยายามเล่นต่อไปแต่ว่ามันเป็น moment น่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นในกอง
เออใช่
น่ารักน่า
ครับ
ใช่ใช่ครับใช่
รักน่ารัก